ข้อคิดชีวิตจากพระธรรมของพระเจ้า เราอ่านพระธรรมสุภาษิตบทที่สามสิบเอ็ดนะครับ ชีวิตที่สมควรได้รับการสรรเสริญ พระธรรมของพระเจ้าบทนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร เรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทาง เอเมนเราจะมาอ่านด้วยกันนะครับพระธรรมของพระเจ้าสุภาษิตบทที่สามสิบเอ็ดนะครับ ข้อที่หนึ่งเป็นต้นไปถ้อยคำของ เลมูเอลพระราชาแห่งมัสสา พระราชชนนีตรัสสอนคำนี้แก่พระองค์ โอ้ลูกแม่เอ๋ย โอ้ลูกแห่งท้องแม่เอ๋ยโอ้ลูกแห่งคำปฏิญาณของแม่เอ๋ยอย่าให้กำลังของเจ้าแก่หญิง ขออภัยแก่ผู้หญิงหรือให้ทางของเจ้าแก่หญิงผู้ทำลายพระราชา โอ้เลมูเอลเอ๋ยไม่สมควรที่พระราชา ไม่สมควรที่พระราชาจะเสวยเหล้าองุ่น และผู้ครอบครอง จะปรารถนาสุรา เกรงว่า เขาจะดื่มและลืมคำที่ตราเป็นกฎหมายนั้นเสีย และวินิจฉัยความของเจ้าทุกข์ให้เขวไป จงให้สุราแก่ผู้ที่กำลังพินาศและเหล้าองุ่นแก่ผู้ทุกข์ใจ อย่างขมขื่น จงให้เขาดื่มและลืมความยากจนของเขา และไม่จดจำความ ระทมทุกข์อีกต่อไปจงอ้าปากของเจ้า แทนคนใบ้เพื่อสิทธิของทุกคนที่กำลังจะพินาศจงอ้าปากของเจ้าพิพากษาอย่างชอบธรรมจงให้ความยุติธรรมแก่คน ยากจนเข็ญใจนะหนึ่งถึงเก้าซึ่งเป็น คำสอน ของ เลเลมูเอลนะ นะ ถ้อยคำของเลมูเอลพระราชาเป็น เป็นคำตรัสสอนที่ คุณแม่ของ กษัตริย์องค์นี้นะครับสอนแล้วก็เตือน ผู้นำประเทศเนาะผู้ผู้นำ ผู้ที่ ดำรงตำแหน่งในฐานะเป็นผู้นำองค์กรหน่วยงานหรือเครือข่ายหรือประเทศชาตินะนี่คือสิ่งที่ พระนามของพระเจ้า ได้บอกไว้นั่นคือ ไม่ควร ที่ผู้นำจะ ดื่มเหล้าเมาไม้หรือปรารถนาสิ่งของมึนเมาเหล่านั้นนะ นี่คือสิ่งที่จะทำให้การปกครองเนี่ยไม่เป็นไปในทิศทางที่ควรจะเป็นการปกครองผิดพลาด การปกครองไม่ไปในทางที่ถูกต้องนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่พระธรรมของพระเจ้าบอก สุราหรือสิ่งของมึนเมาเนี่ย มีไว้เพื่อการทำลาย เพื่อความพินาศนะคนที่ดื่มคือ ใครที่ต้องการจะพินาศก็ไปดื่มนะ เนี่ยพระธรรมของพระเจ้าเนี่ยจงให้สุราแก่ผู้ที่กำลังจะพินาศและเหล้าองุ่นแก่ผู้ทุกข์ใจอย่างขมขื่นก็คือใครที่ จะไปต้องการชีวิตไปถึงความหายนะก็ก็ดื่มไปเลยนะนี่คือสิ่งที่พระธรรมของพระเจ้าบอกนะมีคนจำนวนมากนะไม่ไม่เชื่อถ้อยคำแบบนี้นะก็ ไปเสพไปดื่มนะในที่สุดเนี่ยก็กลายเป็นทาสของ เหล้าไปทาสของสุรายาเมาเป็นทาสของสิ่งของมึนเมาเหล่านี้จนไม่สามารถที่จะหลุดพ้นได้นะมีบางคนเนี่ยโทรศัพท์แล้วก็แจ้งเข้ามาบอกว่าต้องการที่จะเลิกเหล้าต้องการที่จะเลิกการเสพสุรายาเมาเหล่านี้นะครับไม่รู้จะทำยังไงนะแต่ได้ คำพยานหรือมีคำพูดว่า พระเยซูสามารถช่วยได้พระเยซูเป็นผู้ที่ ช่วยให้หลุดพ้นจาก เหล้าได้ เป็นรองครับนี่คือ นี่คือพระคุณของพระเจ้าเนาะที่พระองค์ทรง บอกนะเมื่อวานเนี่ยนะมีหลังจากที่เดินทางจาก พันธกิจเรือนจำกลับมาแล้วก็เห็นเบอร์โทรศัพท์โทรมาที่เบอร์ นะก็เลยโทรกลับไปปรากฏว่าเป็นผู้รับใช้พระเจ้าคนหนึ่ง อยู่นู่นเลยฮะในพื้นที่ภาคกลางนะกาญจนบุรี ถ้าจำไม่ผิดนะ โทรมาบอกว่า มีเพื่อนคนหนึ่งนะอยู่ที่ภาคใต้ นะอยู่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้อยู่หาดใหญ่ โทรไป บอกว่าต้องการที่จะเลิกเหล้า เขาก็ พยายามที่จะเลิกแต่ว่าเลิกไม่ได้นะแต่รู้ว่ามี พระเยซูคริสต์เนี่ยสามารถที่จะช่วยได้ เขาก็ไม่รู้ว่าจะไปหาพระเยซูที่ไหนนึกขึ้นได้ว่ามีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าแต่อยู่ต่างจังหวัดก็เลยโทรไปเพื่อนคนนี้ก็เลยหาเบอร์โทรในในหาดใหญ่เพื่อที่จะ บอกกับ พี่น้องคนนี้นะครับว่าให้มาหาผู้รับใช้พระเจ้าก็ได้ติดต่อได้พูดคุยกันพี่น้องนี่คือสิ่งที่พระเจ้าประสงค์ให้คนดำเนินชีวิตที่ถูกต้องนั่นก็คือถ้าต้องการไม่ให้ ชีวิตพินาศหายนะก็คือเลิกเหล้าซะ เลิกสุรายาเมาซะแล้วก็มาเดินในทางของพระเยซูพระเยซูเป็นคำตอบพระเยซูจะนำพาให้ชีวิตของท่านเนี่ยบรรลุไปตามที่พระเจ้าประสงค์ได้ก็คือมีสันติสุขมีสารภาพนะไม่ต้องถูกครอบงำด้วย สุรายาเมาอีกต่อไปเพราะว่าหลังจากที่เอาชนะเหล้าไม่ได้ นั่นก็คือ ตับอักเสบนะเป็นโรคตับแข็งนะเป็นโรคภัยไข้เจ็บนะความทุกข์ทรมานจะตามมาอย่างแน่นอนนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับฉะนั้นถ้า ต้องการมีอิสรภาพหลุดพ้นพระเยซูคือคำตอบพระเยซูช่วยได้นะครับโอเคนะครับเราจะมาอ่านกันต่อนะข้อที่สิบเป็นต้นไปเป็นถ้อยคำคำพูดที่ พูดถึง ผู้หญิงหรือภรรยาที่ ที่ยำเกรงพระเจ้าที่ เป็นผู้หญิงที่ อุปถัมภ์หรือมีส่วนในงานของผู้เป็นสามีเนี่ย มากเลยนะเราอ่านด้วยกันนะครับตั้งแต่ข้อที่สิบถึงสามสิบเอ็ด ภรรยาที่ดีเลิศประเสริฐใครเล่าจะหาพบ คุณค่าของเธอเลิศล้ำกว่าทับทิม สามีของเธอก็ไว้ไว้ใจเธอ และเขาจะไม่ขาดประโยชน์ใดๆ เธอนำสิ่งดีมาให้เขาไม่นำสิ่งร้ายตลอดวันคืนแห่งชีวิตของเธอ เธอแสวงหาขนแกะและป่าน และทำงานด้วยมืออย่างเต็มที่เธอเป็นเหมือนเรือของพ่อค้าเธอนำอาหารของเธอมาจากที่ไกล เธอลุกขึ้นแต่ยังมืดอยู่และจัดอาหารให้ครอบครัวของเธอและจัดหาให้แก่สาวใช้ของเธอ เธอพิเคราะห์ดูไร่นาแล้วซื้อไว้ด้วย รายได้ของเธอเธอปลูกสวนองุ่น เธอคาดเอวของเธอด้วยกำลัง และทำให้แขนของเธอแข็งแรงเธอรู้ว่าสินค้าของเธอจะได้กำไรกลางคืนตะเกียงของเธอก็ไม่ดับ เธอยื่นมือออกจับในและ มือของเธอจับเครื่องปั่นฝ้าย เธอหยิบยื่นให้คนยากจนเธอยื่นมือออกช่วย คนขัดสนเธอไม่กลัวหิมะมาทำให้ครอบครัวของเธอหนาวเพราะทุกคนในครอบครัวสวมเสื้อสองชั้นเธอทำผ้าปูเตียงสำหรับเธอเสื้อผ้าของเธอทำด้วยผ้าลินินเนื้อละเอียดและผ้าสีม่วงสามีของเธอเป็นที่รู้จักที่ประตูเมืองเมื่อเขานั่งอยู่ในหมู่พวกผู้ใหญ่ของแผ่นดินเธอทำเครื่องนุ่งห่มด้วยผ้าลินินไว้ขายเธอส่งผ้าคาดเอวให้แก่พ่อค้ากำลังและความสง่าผ่าเผยเป็นอาภรณ์ของเธอเธอหัวเราะให้แก่เหตุการณ์ที่จะมาถึง เธออ้าปากกล่าวด้วยปัญญาและคำสอนเจือความเอ็นดูอยู่ที่ลิ้นของเธอ เธอดูแลความเป็นอยู่ในครอบครัวอย่างดีและไม่เคยเกียจคร้านลูกๆของเธอตื่นขึ้นมาก็ชมเชยเธอสามีของเธอก็สรรเสริญเธอว่าสตรีมากมายทำได้ดีเลิศแต่เธอเลิศยิ่งกว่าเขาทั้งหมดเสน่ห์ของ ขออภัยเสน่ห์เป็นของหลอกลวง และความงามก็ไม่จีรังแต่สตรีที่ยำเกรงพระยาเวห์สมควรได้รับคำสรรเสริญจงให้เธอรับผลแห่งน้ำมือของเธอและให้การงานของเธอสรรเสริญเธอที่ประตูเมืองเอเมนขอบคุณพระเจ้า เรานี่คือพระธรรมของพระเจ้าบรรยายถึงการ ที่ จะได้ภรรยา จะได้คู่ครองชีวิตที่เป็นผู้ประธรรมที่ทำ เขาเรียกว่ามี มีบทบาทหน้าที่หรือ มี เป็นผู้ที่ ทำหน้าที่ของการเป็นเป็นภรรยาที่ดีเลิศนะ นี่คือพระธรรมของพระเจ้าเวลาเราอ่านพระธรรมของพระเจ้าเอ๊ะพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้เนี่ยไม่ได้พูด ถึงเรานะเราก็เป็นผู้ชายเนี่ยแล้วเราจะมาอ่านพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้เราจะมันจะเกี่ยวอะไรกับชีวิตของเราเนาะพี่น้องครับหลายครั้งชีวิตของเราก็เมื่อเราอ่านพระธรรมของพระเจ้าเราก็คิดหลายๆมุมหลายๆแง่นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะถึงแม้ว่าจะเป็นคุณสมบัติของภรรยาที่ดี นะเป็นคุณสมบัติของภรรยาที่ เป็นแบบอย่างแต่สำหรับสุภาพบุรุษนะหรือผู้ชายทุกคนก็สามารถที่จะเอาแบบอย่างตรงนี้ได้นั่นคือถ้าเรามองภาพโดยรวมก็คือการทำหน้าที่ของตัวเองอย่างถูกต้องนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นสามีไม่ว่าจะเป็นภรรยาถ้าเราเป็นสามีและภรรยาที่มีคุณสมบัติหรือ ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างถูกต้องพี่น้องครับนั่นคือ การเป็นคนที่เป็นที่ยอมรับ เป็นที่นับถือ เป็นที่ให้เกียรติ ในพระธรรมของพระเจ้าผมสรุปว่าบุคคลชีวิตที่ได้รับการสรรเสริญ ถ้าเราดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง เราก็จะเป็นคนหนึ่งที่ได้รับการยกย่องสรรเสริญนั่นเองนะครับ พี่น้องครับไม่ว่าเราจะเป็น สามีภรรยาหรือลูกเราจะต้องทำหน้าที่ของเราให้ถูกต้องที่สุด นะครับนะคุณแม่คนนี้นะ ภรรยาคนนี้นะเขาเป็นคนที่ขยันขันแข็งเขาเป็นคนที่เฉลียวฉลาดเขาเป็นคนที่รับผิดชอบนะเขาเป็นคนวางแผนเขาเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาเอ็นดูเขาเป็นคนที่มีวินัยเขาเป็นคนหนึ่งที่ มองการไกลนะนี่คือสิ่งที่ ผู้หญิงคนนี้ได้ทำสำหรับเราทั่วๆไปพี่น้องครับ <laughs> เราก็สามารถที่จะเป็นแบบนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะเราจะต้องมีวินัยเราก็จะต้องขยันเราก็ต้องรับผิดชอบหน้าที่ที่เราจะต้องทำนะอย่างดีที่สุดนะ ไม่ให้หน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบนั้นต้องขาดตกบกพร่องไปถูกไหมครับ ในฐานะที่เรารับใช้พระเจ้าเราก็จะรับใช้พระเจ้าอย่างดีที่สุดไม่ขาดตกบกพร่องในหน้าที่ของเราในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อเป็น ประชากรของพระเจ้าเราก็จะทำหน้าที่การเป็นประชากรของพระเจ้าอย่างดีที่สุดเอเมนนะครับนะในฐานะที่เราเกิดมาเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงเราก็จะดำเนินชีวิตเป็นผู้ชายและเป็นผู้หญิงอย่างที่พระเจ้าประสงค์เอเมนนะครับเราจะไม่ดำเนินไปโอ้มีบางคนนะพูดบอกอย่างนี้เลยนะในสมัยนี้คนนะเกิดมาเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายไม่เป็นเนี่ยนะ ผิดเพี้ยนไปหมดนะครับเกิดมาเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงไม่เป็นนะเขาพูดอีกนะเขาบอกว่าแล้วจะเป็นคนดีได้ยังไง นะ แล้วจะเป็นคนที่ เอ่อ เป็นคนที่ ถูกต้องได้ไงอะไรประมาณนี้นะพี่น้องครับนี่ก็น่าคิดเหมือนกันนะดังนั้นในชีวิตของเราเนาะถ้าเราดำเนินชีวิตการเป็นมนุษย์ อย่างที่พระเจ้าประสงค์หรือพระองค์ทรงให้เราดำเนินชีวิตไปเนี่ย เราดำเนินชีวิตไปแบบนั้นจริงๆเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่ได้รับการ ยอมรับนับถือได้รับการยกย่องสรรเสริญนะครับดังนั้นชีวิตของเราจะเป็นชีวิตหนึ่งที่จะได้รับการยกย่องนับถือหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการดำเนินชีวิตของเราว่าเราดำเนินชีวิตตามที่ถูกสร้างมาหรือเปล่า เราดำเนินชีวิตตามที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ไหมพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่ เป็นข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับมาถึง ข้อคิดคำถามจากพระธรรมของพระเจ้านะครับ นะวันนี้ชีวิตคุณ ยำเกรงพระเจ้าอย่างไร นะ เราจะพบว่า พระธรรมของพระเจ้า ทำให้เราได้เห็นว่าคนที่ ได้รับการยกย่องสรรเสริญก็คือคนที่ดำเนินชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้าการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องคือพระเจ้าสร้างเราอย่างไรเราก็ดำเนินชีวิตอย่างนั้นก็คือการดำเนินชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้า การดำเนินชีวิตที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าการดำเนินชีวิตที่อยู่ในแผนการและพระประสงค์ของพระเจ้าแต่ถ้าเกิดว่าเอาฉัน เอ่อ เกิดมา เป็นเพศชายแต่ฉันไม่อยากจะเป็นเพศชายอยากจะเป็นเพศที่สองเพศที่สามนะครับ นี่ก็ การดำเนินชีวิตที่ไม่สนใจว่าเราถูกสร้างมาอย่างไร เราไม่ให้เกียรติกับผู้สร้างเราไม่ให้เกียรติกับผู้ที่กำหนดชีวิตของเราเราอยากจะทำตามอำเภอใจของเรา พี่น้องนี่คือชีวิตที่ไม่ยำเกรงพระเจ้าคำถามก็คือว่าแล้วเรามีชีวิตที่ วันนี้เราดำเนินชีวิตยำเกรงพระเจ้า อย่างไรบ้าง นั่นก็คือการดำเนินชีวิตตามที่พระเจ้าทรงสร้างแล้วก็กำหนดไว้อย่างไรบ้าง เมื่อพระเจ้าทรงสร้างเรา ให้ ดำเนินชีวิต ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าหรือทำในแต่สิ่งที่ถูกต้องทำสิ่งที่ดี นะอย่าดำเนินชีวิตที่อยู่ภายใต้การครอบงำของอำนาจบาปอำนาจของเนื้อหนัง เราได้เชื่อฟังพระองค์โดย ตายต่อบาปตายต่อตัวเก่าและ ให้พระเยซูมาครอบครองแล้วก็นำพาชีวิตของเราอย่างไรนี่คือชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้าเรา ต้องตอบคำถามตรงนี้ว่าแล้วเราดำเนินชีวิตยำเกรงพระเจ้าอย่างไรเราเชื่อฟังพระเจ้าอย่างไรพระองค์ทรง บอกกับเราให้ เป็นเกลือและเป็นแสงสว่าง เราได้เป็นเกลือและเป็นแสงสว่างอย่างที่ พระเจ้าให้เราเป็นไหม เรา รักษาความเค็มที่พระองค์ทรงให้เรา ได้ทำไหม ก็คือรักษาความดีเราจะไม่ให้ความชั่วความไม่ดีหรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาทำลายความดีที่พระเยซู ให้กับเรา เราจะไม่ทำลายความดีของพระเยซูทำในชีวิตของเรา นี่คือคำถามนะนั่นก็คือถ้าเราดำเนินชีวิตเป็นเกลือและเป็นแสงสว่างเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่เชื่อฟังยำเกรงพระเจ้านั่นเอง ถามว่าตอนนี้เรายำเกรงพระเจ้าอย่างไรบ้าง นะเราดำเนินชีวิตเป็นเกลือเป็นแสงสว่างอย่างไรบ้าง เราเป็นคนหนึ่งที่ ทำตามพระคัมภีร์อย่างไรบ้างนะเรายกโทษให้อภัยอย่างไรบ้างเรารักคนรอบข้างอย่างไรบ้างเราประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูอย่างไรบ้างเราสำแดงชีวิตที่เปลี่ยนแปลง ที่มาจากพระเจ้าให้กับคนรอบข้างให้กับคนอื่นๆที่ยังไม่รู้จักกับพระเยซูเนี่ยอย่างไรบ้าง นะพี่น้องพี่น้องก็มีคำตอบเนาะว่าชีวิตของคุณ ดำเนินชีวิตยำเกรงพระเจ้าได้อย่างไร อย่างไรบ้างในเวลานี้ และจะมีชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้า อย่างต่อเนื่องตลอดเส้นทาง ตลอดชีวิตได้อย่างไร นะครับแล้วเราจะมีชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้าอยู่เรื่อยๆทุกๆวันทุกๆนาทีทุกๆชั่วโมงได้อย่างไร พี่น้องเราต้องพึ่งพระเจ้าพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พึ่งพระเยซูคริสต์ ทำตามพระคัมภีร์อ่านพระคัมภีร์คิดใคร่ครวญอยู่กับพระองค์ทุกวันพูดคุยกับพระองค์ทุกวันสื่อสารกับพระองค์ทุกๆวัน เราก็จะดำเนินชีวิตที่เชื่อฟังยำเกรงพระเจ้าทุกๆวันนั่นเองนะครับมีการโจมตีมีการต่อสู้มีด่านมีอุปสรรคต่างๆในการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละยะละในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยเยอะมากนะครับถ้าเราไม่พึ่งพระเจ้าพึ่งกำลังของตัวเองเราก็มีข้อจำกัดนะเรามีกำลังจำกัดเรามีสติปัญญาจำกัดเรามีความรู้ความเข้าใจในเรื่องต่างๆเนี่ยจำกัด เรา รู้ไม่เท่าทัน กลลวงของซาตานวิญญาณชั่ว ที่มันใช้เหยื่อมันใช้สิ่งนู้นสิ่งนี้ มาทำลายชีวิตของเรา ถ้าเราพึ่งตัวเองเราก็จะพ่ายแพ้มัน แต่ถ้าเราพึ่งพระเยซูคริสต์พึ่งพระเยซูคริสต์พี่น้องครับเราจะรู้เลยว่ากลลวงของซาตานที่เข้ามาเนี่ยนั่นคือเหยื่อล่อนั่นคือสิ่งที่เป็นกับดักเราจะรู้และเราก็จะหลีกแล้วเราก็จะผ่านมันไปได้ แล้วชีวิตของเราก็จะราบรื่นแล้วก็ชีวิตของเราก็จะอยู่ในการเชื่อฟังยำเกรงพระเจ้าอยู่ตลอดเวลา เอเมนนะครับ จะบอกคนรอบข้างให้มาเชื่อ ฟังยำเกรงพระเจ้าได้อย่างไรพี่น้องชีวิตที่เชื่อฟังยำเกรงพระเจ้าเป็นชีวิตที่ได้รับการ ยอมรับนับถือได้รับการยกย่องสรรเสริญ เราจะบอกคนรอบข้างให้มาอยู่ในชีวิตที่ดีงามนี้ นะด้วยการยำเกรงพระเจ้าก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่าย แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือ เราดำเนินชีวิตที่เชื่อฟังยำเกรงพระเจ้าเราดำเนินชีวิตที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า เมื่อชีวิตของเราเป็นที่ยอมรับเป็นที่ยกย่องนับถือพี่น้องครับคนรอบข้างเมื่อเห็นชีวิตของเราที่เป็นคนธรรมดาธรรมดาเป็นคนที่ ไม่ได้ มี การศึกษาเล่าเรียนอะไรที่สูงมากมายเป็น คนสามัญธรรมดาแต่ชีวิตของเราสูงขึ้นชีวิตของเรามีสันติสุขชีวิตของเราก็ก้าวไปเป็นชีวิตที่ทำประโยชน์ให้กับผู้คนมากขึ้นและมากขึ้นพี่น้อง เมื่อชีวิตของเราสูงขึ้นทางเดียวมีสันติสุขมากขึ้นทางเดียวคนรอบข้างก็จะ มีคำถามว่าเอ๊ะชีวิตของเราเป็นอย่างนี้ได้ยังไงเราก็มีโอกาสที่จะบอกกับเขาว่าพระเยซู เป็นผู้ช่วยเราการดำเนินชีวิตที่เชื่อฟังยำเกรงพระเยซูพระเยซูก็ยกระดับแล้วก็นำพาชีวิตของเรา เมื่อเขาเปิดใจฟัง เรื่องราวพระเยซูต้อนรับพระเยซูเขาก็จะเป็นคนหนึ่งที่ ดำเนินชีวิตที่เชื่อฟังยำเกรงพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันเอเมนนะครับ เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้านะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่ เราจะ เชื่อฟังด้วยการทำตามนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับข้อคิดจากพระธรรมของพระเจ้าในเช้านี้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์จะ ให้เราได้รู้ สิ่งต่างๆที่อยู่บนเส้นทางในการดำเนินชีวิตของพวกเรา และที่เราจะเชื่อฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงนำเราที่เราจะเชื่อฟังยำเกรง พระเจ้าตลอดเวลาพระองค์เจ้าค่ะอธิษฐานผมต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็ แบ่งปันด้วยการแชร์ออกไปนะครับ ขอพระเจ้าพระพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป